นี่คือคอกของโหนดงามเกียรติไชโยนะครับ ต้องขอขอบคุณทีมงานครับ ทีมงานโหนดงามเกียรติไชโยนะครับ ที่อนุญาตให้เข้ามาในคอกในค่ายนะครับ หรือว่าไอ้เยินนะครับ ของโก้หนุ่มโคกหล่อ นครตรัง ถูกต้องครับนะ อายุว่ากี่ปีได้ครับนะ 8 ปีนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่าอยู่ในวัยฉกรรจ์ ถ้าเป็นคน ถ้าเป็นนักมวยนะครับ ชนวัวนี้วัวที่ 9 นะครับ น้องก็อาจจะพูดเบานิด ผมก็ทวนซ้ำอีกที <laughs> ครับ นี่เขาไปหาหญ้ากันหมดเลย ครับ ซึ่งลูกบ่าวขายอยู่คนเดียว ครับ ท่านผู้ชมครับ พามากี่ตัว สามตัวเลย สี่ตัว พามาอยู่เป็นเพื่อนกันนี่นะ ติดตัวเดียวนี้ วันที่ 24 เปรียบไหมครับ
ไม่ได้วาง
เอา ไม่ได้วางทีครับ ท่านผู้ชมครับ นี่คือวัวชนก็มีคอกหนึ่งค่ายหนึ่งก็มีหลายๆ ตัวปะนี้ครับ เวลาติดที่แนกตัวก็พากันมาเม็ดครับ เวลาเคียงกันวันที่ 24 นี่อาจจะได้เคียงแล้วครับ ถ้าว่าวางเก้ารอบครับ ชนมาแล้วแปดหัว วัวนี้วัวที่ 9 ครับ ก็แปดหัวที่ผ่านมา เคยแพ้สักครั้งไหมครับ
แพ้ครั้ง
แพ้หนึ่งครั้งครับ แต่เราไม่รู้ว่าวัวไหนใช่ไหมครับ แต่เคยแพ้ มันอยู่กับเราตั้งแปดเก้าหัวนี่ไหมครับ
ครับ
อยู่กับเราตั้งแต่หัวแรกมาเลย ครับ ท่านผู้ชมครับ แลหน้าตาครับ เขาก็คอยฟังอยู่เหมือนกันนะครับ ครับ นี่คือโหนดงามเกียรติไชโยนะครับ ครับ ซึ่งเราไปเยี่ยมแดงเพชรเอกมาแล้วนะครับ ของโก้หนุ่มโคกหล่อนครตรังนะครับ ชนกัน 520,000 บาท ขอเชิญท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ มาเป็นแรงใจให้กับทีมงานผู้จัด มาเป็นแรงใจให้กับวัวทั้งสองควายนะครับ ทั้งโหนดงามเกียรติไชโยและแดงเพชรเอกนะครับ คู่นี้ควายชนะครับ รับรางวัลผ้าเทปพันเขาวัวตราซุปเปอร์แชมเปี้ยนจากร้านคนรักวัวนะครับ ต้องขอขอบคุณร้านคนรักวัวครับที่มอบรางวัลมาให้นะครับ ครับ ติดตามนะครับ คู่นี้ในใบปลิวพิมพ์ไว้ว่าวันที่ 22 นะครับ วันที่ 22 กันยาครับ ขอบคุณมากครับ